โรงเรียนบ้านปากมั่งห้วยทับช้าง เดิมชื่อโรงเรียนบ้านปากมั่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลหาดคัมภีร์ อำเภอปากชม จังหวัดเลย ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2501 โดยนายอรุณ ปุตเทพ นายอำเภอเชียงคาน ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวนฤมล วิเชียรพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากมั่งห้วยทับช้าง โรงเรียนบ้านปากมั่งห้วยทับช้าง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 40 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 8 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านปากมั่งห้วยทับช้าง เป็นหน่วยงานหลักในการจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ทั่วถึง จัดกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาครูและผู้เรียนให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ประสานความร่วมมือ ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน รู้รัก สามัคคี เป็นคนดีทั้งตำบล คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีคุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความสุข โรงเรียนบ้านปากมั่งห้วยทับช้าง มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนกลุ่มโครงสร้างบริหารงาน มีการดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความสามารถ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างหลากหลาย ให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่จำเป็นตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ รักเรียนรู้ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการใช้แหล่งเรียนรู้พัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างคุ้มค่า ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ผลการพัฒนาสถานศึกษาส่งผลให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ โรงเรียนบ้านปากมั่งห้วยทับช้าง ได้รับการรับรองประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษาจากสมศครั้งที่ 5 ระดับ 4 ทุกตัวชี้วัด ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ได้คะแนนวิชาภาษาไทยตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ได้คะแนน 99.49 ระดับผ่านดีเยี่ยม ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT รวมทั้งสองด้านได้คะแนนร้อยละ 80.33 ระดับดีมาก ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT รวมทั้งสองด้าน ได้คะแนนร้อยละ 67.61 ระดับดี ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ